สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูเค้กอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกนะคะ การบวกจำนวนไม่เกิน 10 นะคะ ก่อนที่เราจะมาเรียนเรื่องการบวกเนี่ยเราก็ได้เขียนเลข 0 ถึงเลข 20 ไปแล้ว เรียนเรื่อง จำนวนนะคะ0ถึง20 ไปแล้ว รู้แล้วว่าเลข 0 หน้าตาแบบไหน เลข 5 หน้าตาแบบไหนนะคะ เราก็จะเอาจำนวนตัวนี้ค่ะ ตัวเลขเหล่านี้มาบวกกันนะคะ การบวกคืออะไร การบวกก็คือการที่เรานำเลข นำจำนวน2จำนวนตัวเลข มารวมกัน นั่นเองนะคะ เพื่อให้ได้จำนวนที่มากขึ้น หรือ บางจำนวนมาบวกกันแล้วจะได้เท่าเดิม เป็นยังไงบวกกันแล้วได้เท่าเดิมเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่า2บวก1เท่ากับ3 2บวก1เท่ากับ3เช่นนี่มาดูชัดๆแม่มีเงินอยู่2บาท สังเกตลูกศรที่คุณครูชี้นะคะแม่มีเงินอยู่2บาท1 2พ่อให้มาอีก1บาทฝั่งนี้พ่อให้มาอีก1บาท การบวกคุณครูบอกแล้วว่าเอามารวมกันเอามารวมกัน2บวก1เรามานับรวมกันเลยค่ะ1 2 3เพราะฉะนั้น2บวก1ก็เลยเท่ากับ3ถ้านักเรียนยังไม่รู้ลองชูนิ้วขึ้นมาข้างหนึ่งชูขึ้นมา2นิ้ว ข้างหนึ่งชูขึ้นมาอีก1นิ้ว เอามารวมกันเขาบอกว่าบวกใช่ไหมคะบวกเอามารวมกันนับเลยค่ะ1 2 3ได้3เท่าคุณครูไหมคะ ลองนับดูนะ ตัวอย่างตัวที่2 1บวก0เท่ากับ1ทำไม1บวก0เท่ากับ1ดูค่ะแม่มีเงินอยู่1บาท แม่มีเงินอยู่1บาท พ่อให้มาอีก0บาทแสดงว่าให้มาไหมคะ พ่อให้มาอีก0บาทแสดงว่าไม่ให้เลยเพราะฉะนั้นแม่ก็เลยมีอยู่1บาทเท่าเดิมนะคะอะไรก็ตามมาบวกกับ0ก็จะได้เท่าเดิมเช่น2บวก0 0ไม่มีเลยเนี่ย0ไม่มีเลย2บวก0ก็จะได้2เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ1 2ดูตัวอย่างตัวต่อไปนะคะ อันนี้2บวก2เท่ากับ4 2บวก2เท่ากับ4เพราะอะไรมาดูลูกศรนะคะนี่พี่สาวมีเงินอยู่2บาท1 2น้องชายมีเงินอยู่2บาท1 2เอา2จำนวนนี้มารวมกันมานับรวมกันก็จะเป็น1 2 3 4นั่นเองค่ะถ้านักเรียนไม่ทันเนี่ยนักเรียนสามารถกดย้อนได้นะคะ ข้อนี้5บวก1เท่ากับ6 5บวก1เท่ากับ6แม่มีเงินอยู่5บาท1 2 3 4 5พ่อให้มาอีก1บาท ให้มาอีก1บาท เอามารวมกันเลยค่ะ เอามารวมกันก็จะได้เป็น 1 2 3 4 5 6 นั่นเอง บวกก็คือเอามารวมกัน นับรวมกันเลย ก็จะได้จำนวนตัวนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้5บวก1ก็เลยเท่ากับ6นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างอันนี้ ชัดๆมาดูตัวอย่างอันนี้นะคะ ส้มนี่น้องมีส้มอยู่4ผล เอ้ยอยู่5ผล น้องมีส้มอยู่5ผลนะคะ 1 2 3 4 5 พี่มีอีก4ผลนี่ของพี่อยู่ตรงนี้ 1 2 3 4 เอาส้มของน้องและพี่มารวมกัน มานับรวมกันก็จะได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเอง พอเราเอามารวมกัน มันก็จะได้เท่ากับ 9 เพราะฉะนั้น 5 บวก 4 5 บวกอีก 4 พอนับรวมกันเป็นเท่าไหร่เอ่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นั่นเองค่ะ ลองนับดูนะคะ ดูตัวอย่างไปแล้ว เรามาลองทำโจทย์อันนี้กัน เมื่อนักเรียนดูตัวอย่างไปแล้ว การบวกไปแล้ว เราลองมาทำแบบฝึกหัด 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงในสมุดเลยค่ะ ถ้านักเรียนไม่ทัน นักเรียนสามารถย้อนดูคลิปคุณครูได้นะคะ ทำข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 10 ลองดูซิว่า5บวก5ได้เท่าไหร่ มีอยู่ 5 เอามาเพิ่มอีก 5มีอยู่ 5 เอามาเพิ่มอีก 5 เราก็นับรวมกันเลยได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่เอ่ย ข้างนี้มี 5 ข้างนี้มีอีก 5 เอามารวมกันแล้วนับได้เท่าไหร่ ลองทำดูนะคะ 10 ข้อค่ะ